รถมือสองสวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆทรงหรู VIP สไตล์ของ Nissan Sylphy นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปปี 2013 มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆหน้าเดิมท้ายเดิมไม่ขยับแน่นอนครับรถสวยชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่ม push start แอร์หลังรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับในราคา 259,000 บาทนะครับผ่อนได้โดยประมาณผ่อนได้ 5,000 6 ปีนะครับมาชมเช็คนะครับโดยรวมก็ 5-6,000 นะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับกับรถสภาพดีๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกตัดสินใจและพิจารณานะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์กับทรงสวยๆสภาพงามๆแบบนี้นะครับคัดเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกตัดสินใจและพิจารณานะครับรถสวยมากๆนะครับราคาสภาพต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับรถสวยสภาพดีคัดและเช็คมาเรียบร้อยสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับปุ่ม push start Center Lock Airbag ABS แอร์หลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใช้งานแล้ว 230,000 กิโลเมตรนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับนี่เลยครับรถสภาพดีๆนะครับกับ Nissan Sylphy นะครับนานๆจะมีมานะครับและเป็นตัวท็อปปี 2013 จัดเต็มครับสีขาวภายในเมืองไงเลยครับชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับกับรถดีๆสภาพคัดเช็คมาเรียบร้อยที่เหลืออย่างที่แจ้งนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในเซลฟี่ขับนะครับโดยรวมเซลฟี่ก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับเพราะว่าออปชั่นจัดเต็มราคาสภาพปีก็แจ่มมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเราคัดและเช็คมาเรียบร้อยคัดสวยเช็คสวยนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับผมคัดเช็คส่งต่อรถอย่างดีมีคุณภาพนะครับปุ่ม push start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีแอร์หลังเย็นทั่วถึงสะดวกสบายรถสวยๆตกแต่งลายไม้ภายในงามๆภายนอกก็งามนะครับชุดแต่งรอบคันสีสันสวยๆเงาฉ่ำนะครับกับสีขาวโทนนิยมในยุคนี้แล้วครับชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามถ้าท่านชอบและกำลังหารถใช้งานนะครับก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับรถสวยจริงๆหน้าเดิมท้ายเดิมการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเรียกว่าน็อตไม่ขยับหน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆเลยครับใครหาใช้งานนะครับจัดส่งให้ทั่วไทยรับประกันได้รถที่ดีมีคุณภาพแน่นอนไม่ต้องปวดหัวคัดเองไม่เก่งเช็คเองไม่ได้เราช่วยคัดเราช่วยเช็คการันตีการจัดส่งการันตีการโอนการันตีว่าไม่มีชนหนักอัดต่อและพลิกคว่ำครับกับรถสภาพดีๆแบบนี้ชมดูก่อนได้เลยครับว่าจะสวยถูกใจสมาชิกได้มากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับแอดมินทำหน้าที่คัดและเช็คเรียบร้อยแล้วที่เหลือสมาชิกลองตัดสินใจนะครับ